แอนนากับ ชมพู่เคยมากี่ครั้งชมพู่มากี่ครั้งแล้วตอนนี้
รอบที่สองค่ะ
รอบที่สองแอนนามากี่ครั้งนะ
รอบที่สี่ค่ะ
รอบที่สี่แล้วโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับ มาแล้วมาเจอเอ้าคุณแม่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ด่างค่ะ
คลามเหรอครับ
จ้า
ราม
สีฟ้า
โอ้โหไปปลูกที่ไหนครับปลูกที่สุรินทร์นี่เหรอครับ
อาจารย์แกสั่งมาจากสกล
อ๋อสั่งมาจากสกลเพื่อที่จะเอามาย้อมผ้าไหมเนาะ
สั่งมาจากสกล จ้า
อืม
อ๋อครับผม นี่ครับสองสาวพามา อันนี้เขาเรียกเป็นผ้าไหมอะไรครับอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไหมที่เราย้อมเสร็จแล้วไว้โชว์ให้ดู
อ๋อถ้าอย่างสีเหลืองเนี่ยเอาอะไรย้อมครับ
เปลือกทับทิมลูก
เปลือกทับทิม
เปลือกทับทิม
อ๋อเปลือกทับทิม
จ้า
อ๋อ นุ่มไหมหรือว่าเป็นไง
นุ่มนุ่มมากค่ะ
นุ่มค่ะ นุ่มกว่าอันนั้น
อ๋อ
ใช่นุ่มกว่าอันนั้น
อ๋อเปลือกทับทิมผมก็นึกว่าเอาขนุนย้อมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ลูก ถ้า
โอ้หอม
สีแดงก็จากครั่งลูก
สีแดงจากครั่ง
สีแดงจากครั่ง
คืออะไรคะ
จ้ะ
รู้จักครั่งไหม
ไม่รู้
ไม่
ใหญ่
เออ คุณแม่พาไปดูครั่งนะ
อันนี้เนี่ยครั่งตีกับต้นกังปูนะ
อันนี้เหรอครับครั่ง
จ้ะ
อ๋อขี้ครั่ง อ๋อสีแดงนี่แยกจากครั่งนะครับ
แล้วก็สีม่วงก็เราย้อมสีแดงเสร็จเอาไปย้อมครามเป็นสีม่วง
อ๋
อ
อ๋อผสมืสีเหรอ
ม
อผสมสี
คะผสมกันเอาครามกับข้าง
จ้ะย้อมแดงก่อน
อ๋อลงแดงก่อนแล้วก็ลงคราม
คามกับครั่ง อืม
ใช่ นี่สวย
ชมพู่จะหัดทอเหรอครับ
ไม่ค่ะเป็นความรู้ใหม่ไงเราก็ต้อง
อ๋อเป็นความรู้ใหม่
จะได้บอกเขาถูกไงเผื่อมีคนถาม
อันสีชมพูนั้นก็ครั่งเหมือนกันลูกเราใส่ครั่ง
เออเผื่อมีนักท่องเที่ยวถาม
อ๋อ
น้อย
อ๋อสีชมพูใส่ครั่งน้อย
อันนี้ข้างน้อยอุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชอบอะชอบสีนี้มากเลยอะ
แล้วก็ถัดมาก็นี่สีของคราม
อืม อ๋ออันนี้สีครามหอมไหมครับสีคราม
มันไม่มีกลิ่นเลยนะ
ไม่ได้กลิ่น
อื
นาน
ม
โชว์เป็นปีแล้ว
มันตากแล้วเนาะ
อ๋อโชว์เป็นปี
แล้วอัน
อ๋อ
แล้ว
นี้ล่ะคะมันแตกต่าง
อันนั้นสีเหลืองจากเปลือกกระโหดจากที่ตากตรงนั้นนะลูกอันนั้นใหม่สดๆที่
อ๋อ อ๋
อ๋
เราย้อมเสร็จ
อ
อ
อ๋อ
พอเราย้อมสีเหลืองเสร็จแล้วเอาไปย้อมครามเป็นสีเขียวเป็นเหลือง
ไม่น่า อืม
อ๋อ
จ้า
อุ้ย สีอะไรอย่างนี้จะผสมคามหมดเลยเนาะ
อืม
อ๋อสีเขียวก็ผสมครามเหรอครับ
แต่มันจะเลื่อมๆเนาะ
จ้าเอาเหลืองผสมคราม
โอ
เหลือง้ผสมความเป็นสีเขียว
ทำไมเลื่อมจังเลยครับ เนาะ
แม่สี
อ๋อ
หน้าสี
ที่ขัดไปก็ครามหมดเลยลูก
ความความมากความ
โอ้
อัน
น้อย
จ้า
อ๋อ
สวยมาก
นานย้อมไม่นานสวย
อ๋อย้อมนานไม่นาน
อื
ถ้าอยากได้สีอ่อนๆเราก็ย้อมแค่ครั้งหนึ่ง
ม อ๋อ
ได้สีอ่อนย้อมไปเรื่อยๆลูกยิ่งย้อมยิ่งเข้ม
อ๋อ อย่างที่แม่ใส่นี่ก็ผ้าไหมใช่ไหมครับ
อันนี้ผ้าไหมอยู่อันนี้ตากแล้ว
เขาเรียกเป็นลายอะไรครับ
ไม่รู้หรอก
เนี่ยที่ลายโฮหรือเปล่า
ลายชาวบ้านนะ <laughs> ลายอันนี้ลายไม่ใช่สิ้นผ้าสิ้น
ลายโฮ นะครับ อ๋อผ้าสิ้น
จ้า
นะครับ
ผ้าโฮจะเป็นอีกแบบหนึ่งลูก
อื
จ้า
มอยู่ที่ไม้แขวนจริงๆนะครับ คือผ้าไหมก็สวยคนก็สวยนะครับ <laughs> นี่แหละครับรอยยิ้มของชุมชนนะครับรอยยิ้มของคุณแม่ในชุมชนนะครับ ชมพู่กับแอนนาก็กำลังตัดสินใจกันว่าจะซื้อผ้าไหมหรือเปล่านะครับ
กระเป๋านี้ก็ซื้อจากหมู่บ้านช้างโอ้หมู่บ้านช้างหมู่บ้าน
โอ้เหรอครับ
ไม่ใช่จาก
ทอผ้าไหมค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ที่นี่เลยค่ะ
โอ
100 บาทเท่านั้น
้
100 บาทเท่านั้น
100 บาทเท่านั้น
อ๋อ 100 บาทเท่านั้นเนาะ คือผ้าไหมก็ไม่ได้ราคาแพงมากเนาะ
สมเหตุสมผล
ก็
สมเหตุสมผล
ผ้าไหมมันก็มันแล้วแต่ลายเขาลูกมันแพงเหมือนกัน
ใช่แพงตาม
อืม
ประมาณ
ลายความยากง่ายของการทอเนาะ
2-3 พัน แต่ถ้าของอาจารย์นี้มันแพงอยู่ลูก
อืม
อ๋อของอาจารย์วีรธรรมค่ะ
แต่เพราะของเกนี้ย้อมสีธรรมชาติหมดเลยลูก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็อยากชวนเนาะชวนมาเที่ยวชวนมาเบิ่ง
ตามสบายค่ะ
ชวนมาเบิ่ง ถ้าพูดเป็นภาษาเขมรเนี่ยอยากชวนมาเที่ยวบ้านท่าสว่างเนี่ยพูดยังไงครับ
จองนำโมทิวสระทาสว่าง
อ๋อ
จ้าโมทิวสระเตรีย
อ๋อ
ภาษาเขมรเขาเรียกสระเตรีย
ผ้าไหมเขาเรียกอะไรครับถ้าภาษาเขมร
สมปวดโสด
ฮะ
สมปวดโสด ผ้าไหม
สมปวดโสด
สมปวดอันที่ผ้านุ่งสมปวดโสด
สมปวด
อ๋อขยับมาใกล้ๆนะครับ
จ้า
จะให้ออกเสียงด้วยกันนะครับน่ะ
อ๋อ
ออกเสียงผ้าไหมอะครับออกเสียงผ้าไหม
ได้ยินตรงกลาง
ผ้าไหมจ้ะ
ครับ
สบายสูตรสมปวดสูตร
ผ้าไหม หึ
ถ้าเป็นเสื้อก็เอาสูตร
เอา
เอาโส
จ้า
ด
ถ้าเป็นผ้านุ่งก็สมปวดสูตร
สมปวด
ปวดโสด
สมปวด
โสด
โสด
สูตร
พูดเป็นไหมน้อง
เป็นอยู่
<laughs> ความรู้ใหม่
ๆโสด
สมปวด
ของหนู
อ๋อเนี่ยสมปวดโสด
สูตร จ้าภาษาเขมร
ครับ ภาษาเขมรเนาะน่ารัก
เขมรสุรินทร์จ้า
อ๋อภาษาเขมรสุรินทร์น่ารักน่ารัก
จ้าเขมรสุรินทร์จ้า
อ๋อ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับผ้าไหมเขาเรียกอะไรนะครับ
ผ้าไหมสมปวดสูตร
สมปวดโสด
สมปวดโสด
ช้าๆได้ไหม
สมปวด
สมปวด
สม
โสด
โสด
ปวดสูตรเอาอันนี้
เอา
อาว
ง่ายกว่าเอา
โสดเอา
อ๋ออาว
สูตร
โสด
โสด
จ้าเอาสูตรจ้าก็คือตัวนี้
อ๋อ เอานี่แปลว่าเสื้อเหรอครับ
เสื้อ
เสื้อจ้า
อ๋อคล้ายๆกับเวียดนามเอาใหญ่เอาใหญ่ <laughs> คล้ายกันไหม
ง่ายอยู่
เออถ้าแบบยิ้มอะครับภาษาเวียดภาษาเขมรว่าอะไรครับยิ้ม
เสิร์ชเสิร์ช
ฮะ
เสิร์ช
ฮะ
เสิร์ชเสิร์ช
เซย
เสิร์ชจ้า
เซิ ร์ช
เซย
เสิร์ช
เนี่ยเซยนะครับ
เซิร์ชเซิ
ครับ
ร์ช
ถ้าบอกว่ามาบ้านท่าสว่างแล้วประทับใจ มาก
โมสระเสียหายก็ชอบจัดมากๆชอบจัดเจริญเจริญ
ๆทันไหมครับทันไหมครับ
โมสระเสีย
ทันไหม
โมซอเรีย
ชอบจัดเจริญเจริญ
ชอบเจิด เจินเจิน
<laughs> ศรีสะเกษได้บ่เจ้า
ลาวลาวไม่รู้เลย
<laughs> ศรีสะเกษบ่รู้เลยช้าๆได้ไหมครับ มาบ้านท่าสว่างแล้ว มีความสุข มาก
โมสระเสียหายมีความสุขเจริญเจริญ
ๆอ๋อ
เจริญเจริญ
อ๋อ
จ้า
เจริญเจริญ
มากๆก็เจริญเจริญ
มาเที่ยวนี่
อ๋อมาคือ
โมทิวเหรอครับ
โมทิว
เทล
โมทิว
โมทิว
โมทิวอ๋อ
โมทิว
มาเที่ยวบ้านท่าสว่าง
จ้า
เยอะๆนะคะเนี่ยอะไรครับ
โมทิวสระเตรียเจริญเจริญจ้าท่าสว่างภาษาเขมรก็เตรียภาษาไทยเขาเรียกท่าสว่างลูก
อ๋
จ้า
โอ
คนโบราณแต่ก่อนเขาเรียกเสระเตรีย
้ ครับ
อ๋ออ๋อ
ฮะ
เสระเตรีย
สระเตรีย
บ้านนี้คือจากบ้านท่าสว่างนี้ภาษาเขมรเขาเรียกเสระเตรีย
บ้าน บ้าน
สระเตรีย
ที่เขาเขียนตรงนั้นไม่รู้เอาออกหรือยังที่เขาเขียนว่าบาน
มา อ๋อ
เคยอ่านมาอยู่ว่า
โมเสระเตรียจ้าที่ป้ายตรงนั้นนะลูก
สมัยก่อนเขาเรียกว่าบ้านเตรีย
อ๋อ
จ้า
อ๋อบ้านเตรีย
เตรีย
ผมออกเสียงถูกไหมเตรีย
เตรียจ้าเตรีย
เตรีย
เตรีย
อ๋อสระนี่คือหมู่บ้านเนาะ
จ้า
จ้ะ
ต้องออกเป็นจากretroflex ไหมจากปลายลิ้น tip of the tongue on the gum bridge นะครับครับ <laughs> เนี่ย <laughs> พอดีไหมครับเอกภาษาอังกฤษครับเนี่ย
งงเลยแม่แม่งงเลย
สระ ใช่ไหมครับ tip of the tongue on the gum bridge ครับก็คือปลายลิ้นผมเนี่ยใช่ไหมครับ
แม่งง
<laughs> ออกเสียงให้เป็นretroflex ให้เป็นเสียงลิ้นงอเนาะไม่ใช่ lateral ให้เป็นเสียงออกละข้างลิ้นเนาะเหี้ย <laughs> เอกภาษาอังกฤษงง
ขนาดนั้น
เนี่ยประทับใจมากเลยครับถ้าประทับใจเนี่ยเขาเรียกอะไรครับภาษาเขมร ประทับใจ
ไม่รู้เหมือนกันเขมรประทับใจ
ภาษาอังกฤษอื่นอย่างนี้ impression บ่
ประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจจ้า
ประทับใจ
อ๋อ
ประทับใจ ประทับใจประทับใจ
เมล บองมองปะโอนอะไรนะผมเคยหัดพูดอยู่
พี่น้อง
อ๋อ
พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อพ่อแม่พี่น้องนี่เขาเรียกอะไรครับ
พ่อแม่กับพ่อกับแม่แม่เอา
เมเอา
แม่เอาบางโอน
เมเอาบองปะโอนโมเทลสเลนเดอร์
จ้า
เฮ้ย
อย่างนั้นแหละ
ท่องนะนี่ต้องหลับตา ต้องหลับตาท่องด้วยนะครับ วันนี้ชมพู่รู้สึกยังไงบ้างได้มา
รู้สึกอือหือ
ความรู้ใหม่เนาะ
ความรู้ใหม่เยอะแยะเลยค่ะ
เนาะ นะครับวันนี้พาน้องชมพู่กับน้องแอนนานะครับมาน้องแอนนาก็เจ้าถิ่นอยู่แล้วเนาะ เจ้าถิ่น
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 เจ้าที่
มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
มาสี่ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อครับ มาบางวันก็จะได้เห็นก่อไฟตอนเช้า
ก็ถ้า
เป็นควัน
อาจารย์แกให้โยมเราก็ตอนเช้าเราโยมตอนเช้า
อ๋อครับ ดีใจมากเลยครับวันนี้ที่ได้มาพอดี โตโต้สโนแยมนะครับมาพร้อมกับน้องๆพอดีมาต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวจากบริษัทคุณวีวีนะครับดูคลิปนี้แล้วขอให้อยู่ดีมีแหงครับ Happy and healthy today and every day เด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับเอาฝากช่องโตโต้สโนแยมให้หน่อยครับ
ฝากช่องโตโต้สโนแยมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ